ยินดีต้อนรับ คณาจารย์นิเทศ โรงเรียนเทศบาลวัดป่าเลไลยก์ สังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด เจริญพร นางสาวสมพิศ หวังทรัพย์ทวี ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดป่าเลไลยก์ นางบุญศรี บรรเลงการ รองผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลวัดป่าเลไลยก์ และคณะครูอาจารย์โรงเรียนเทศบาลวัดป่าเลไลยก์ ขอเจริญพรขอบคุณอย่างสูงยิ่ง ในความอนุเคราะห์ครั้งนี้ วันนี้เป็นการได้รับการนิเทศ ภาคเรียนที่ 1 ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2564 สาขาวิชาการสอนภาษาไทย นักศึกษาปฏิบัติการสอนในสถานศึกษามีจำนวน 1 รูป ต่อไปเชิญรับชมวีดีทัศน์ โครงการนิเทศติดตามการปฏิบัติการสอนนักศึกษา ของนักศึกษาชั้นปีที่ 5 คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาการสอนภาษาไทย มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ด รับการนิเทศ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 มีนักศึกษาจำนวน 1 รูป โรงเรียนเทศบาลวัดป่าเลไลยก์ สังกัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย มีนักศึกษาปฏิบัติการสอนจำนวน 1 รูป คือ สามเณรอภิญญา ธรรมวัฒน์ รายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ครูพี่เลี้ยง นางสาวนงนุช โคตรเวียง ตำแหน่งครูวิทยฐานะ ครูชำนาญการ ประมวลภาพถ่ายกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนเทศบาลวัดป่าเลไล ประมวลภาพถ่ายการรายงานภาระงานในการปฏิบัติการสอนภาคเรียนที่ 1 1. การวิเคราะห์หลักสูตรสู่การเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ 2. เอกสารประจำตัวนักศึกษาปฏิบัติการสอน 3. ได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ตามที่กำหนดในการวิเคราะห์หลักสูตร ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ภาคเรียนที่ 1 จำนวน 100 ชั่วโมง 4. ได้จัดทำรายงานโครงการและนวัตกรรม โรงเรียนเทศบาลวัดป่าเลไลโดยสามเณรอภิญญา ธรรมวัตรได้จัดทำโครงการการพัฒนาทักษะการอ่าน นวัตกรรมคือการฝึกทักษะจำนวน 2 เล่ม 5. รายงานเอกสารการสอนระบบออนไลน์ออนแฮนด์ ขอเจริญพรขอบพระคุณ คณาจารย์นิเทศ และขอเจริญพรขอบพระคุณคณาจารย์นิเทศที่มาให้กำลังใจแนะนำการปฏิบัติการสอนเพื่อหล่อหลอมความเป็นครู ที่ถวายความเมตตาอนุเคราะห์และส่งเสริม ขอขอบพระคุณและเจริญพร